สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 26 มิถุนายน 68 นะครับ ผมจะทำการแพ็คกีตาร์ซูซูกิ 12 สายให้คุณหนุ่มนะครับ จะแพ็คไว้วันนี้ครับคุณหนุ่ม และพรุ่งนี้ผมนำส่งให้ช่วงสายๆนะครับ เอาละ มาดู trick การอยู่ร่วมกับกีตาร์ปีเก่าๆอายุ 30 ปี up นะครับกีตาร์ Japan นะครับ เวลาตั้งสายให้ตั้งแฟลตต่ำลงมาสักครึ่งเสียงนะครับ เป็นอย่างน้อย 1 เสียงหรือครึ่งเสียงก็ได้นะครับ อย่างเนี้ยตั้งเป็น E flat 1 เพื่อลดความตึงมันมีตั้ง 12 สายถูกไหมครับ เดี๋ยว bridge มันจะโดนแรงดึงเยอะเกินไป เวลาอยู่นานๆ เดี๋ยว มันจะอ้านะครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกก็ทำได้ เวลาเล่นเสร็จก็หย่อนสายแต่มันจะวุ่นวาย ต้องขึงสายขึ้นขึงสายลงวุ่นวายใช่ไหมครับ ตั้งเป็น E flat เลยครับ แล้วสายมันจะได้ไม่ตึงมากเกินไปด้วย 12 เส้นเนี่ยแค่ E flat ก็ตึงแล้ว บางคนตั้ง D เลยครับ ต่ำเสียงเลย นะครับ เวลาเราจะเล่นกับ band เนี่ยเล่นคนเดียวไม่เป็นไรอยู่แล้ว เราจะได้ไม่ต้องตะเบงเสียงร้องเสียงสูงด้วยใช่ไหมครับ เราตั้งสายต่ำไว้ เวลาเล่นคอร์ดสายเปิดเช่นคอร์ด G คอร์ด C E minor อย่างเงี้ยเราไม่ต้องตะเบงสูงด้วยนะครับ แต่อยากเล่นกับ band กับวงนะครับเราก็แค่เอา capo มาทาบ สมมติเราตั้ง E flat ใช่ไหมครับ คุณเอา capo มาทาบตรงนี้ แล้วคุณก็จับคอร์ด C ตรงนี้ นี่ครับ จับคอร์ด C จากตรงนี้มาจากตรงนี้แค่นั้นเองครับเอา capo ทาบช่องหนึ่งไว้แค่นี้เอง ทีนี้มาฟังการตั้งสายนะครับ แต่ละเส้นก็ตั้งเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ผมจะเอาหูฟังให้คุณได้ยินนะ เดี๋ยวจะให้ฟังแต่เสียงกีตาร์แล้วคุณก็ตั้งตามนะครับ ตั้งเป็น E flat เลยนะครับ ผมจะเอาหูฟังเนี่ย iPhone เนี่ยวาง สายแรก เป็นเสียงเดียวกันเห็นไหมฮะ ต่อไป ต่อไป ตั้งตามนะ เป็นเสียงเดียวกันแต่มันจะเป็น octave สูงเห็นไหมฮะ ไป ต่อไป อีกครั้งนะครับช้าๆทีละเส้นนะครับ ดีดตามนะครับ โอเคครับตั้งตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจ้องหย่อนสายไปนะครับเพื่อลดแรงตึงของสายนะครับเวลาไปรษณีย์เขาโยนป้างหรือขนส่งไหนก็แล้วแต่ลองดูว่าจะส่งอะไรดี พอโยนปั้งไปเนี่ย มันจะได้ไม่ดึงคอมากเกินไปนะครับเมื่อสักครู่เพิ่งออกไปซื้อลังแอร์มาตี เป็นกล่องใส่กีตาร์นะครับลังแอร์มันจะแข็งแรงมากแพงครับลังแอร์มันหนาแพงครับ ลังใหญ่ๆนี้ใบ100 กว่าบาท นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปแพ็คกันเลยครับ ดูสภาพก่อนครับ สภาพริ้วรอยทุกอย่างเหมือนตอนในคลิปสภาพทุกอย่างนะครับไม่มีแตกหักร้าวใดๆนะครับ ลิ้นรัวใดๆนะฮะ ดูสภาพก่อนนะครับ หนักมากนะกีตาร์ตัวใหญ่ใหญ่ สวยอะนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับรอยถลอกมีบ้างนะครับไม่มีรอยแตกหักนะ นี่ครับ เอาไล่ให้ดูตรงนี้ก่อน fingerboard สวยงาม นะเร็วนิดนึงนะครับขึ้นมาถึงหัวนะครับสวยงาม abalone นะครับ ด้านหลังครับ รอยขีดข่วนนะครับ ด้านหลังสวยงามไม่มีแตกอะไรนะครับ นะครับซอกคอซอกอะไรก็ดีหมด นะครับไม่มีแตกหักนะครับ สีคอมันเหมือนคอ Gibson เลยเนาะ นะครับสวยงามไม่มีแตกหักนะครับ ยอดเยี่ยม ลูกบิดสวยงามครับ เห็นชัดไหม มุมคอมุมอะไรยอดเยี่ยมหมดเลยนะครับ ยอดเยี่ยม เดี๋ยวมาแพ็คกันเลยครับ ดีตะปายังเพาะเลยอะ กังวานอย่างกับวงออเคสตรานะฮะ แพ็คกันดีกว่าครับ ครับผมแพ็คจนสุดๆเลยครับแพ็คไปประมาณชั่วโมงหนึ่งการกระแทกม้วนใหญ่ขนาดนี้ตอนนั้นเหลือครึ่งหนึ่งหมดไปแล้วนะครับ อันนี้มาอีกม้วนแล้วครับ คนที่เคยแพ็คกีตาร์จะทราบดีใช่ไหมครับ ให้เราใช้การกระแทกเนี่ยอย่างเงี้ย พันไป 5-6 รอบเนี่ยก็ยังเห็นตัวกีตาร์อยู่ ผมพันจนไม่เห็น body กีตาร์แล้วอะแสดงว่าต้องใช้หนาๆเนี่ยมากกว่า10รอบครับ การกระแทกหมดไปม้วนใหญ่อย่างเงี้ยหมดไปเกือบครึ่งเลยครับ อันแรกอะนะครับ นี่เรามาดูกันครับว่าความเรียบร้อยเป็นอย่างไร ต้องเอารถมาเหยียบถึงจะพังครับ โยนก็ยังไม่พังนะโยนแรงๆก็ยังไม่พังนะ เดี๋ยวใช้ลังแอร์ด้วย ด้านหน้าเนี่ยกดลงไปยังไงก็ไม่เจอแล้วครับไม่เจอตัวไม้ body แล้ว ด้านข้างคุณดูสิ คุณมองไม่เห็นไม้ body กีตาร์ใช่ไหมฮะ คุณลองเอาการกระแทกนะ การกระแทกนะครับคุณลองแพ็คดู ถ้าคุณเป็นคนงกเรื่องการแพ็คเรื่องงกการกระแทกนะ คุณไม่กล้าแพ็คแบบนี้หรอก เพราะว่าแพ็คไป 5-6 ชั้นเนี่ยก็ยังเห็น body อยู่ครับ นะนี่ไม่เห็น body กีตาร์แล้ว นะครับมันต้องหนากว่านั้นเยอะ คุณดูด้านข้างนะครับ ให้ดูด้านหน้าก่อนนะ คุณดูคอหนาหนาแค่ไหนผมกล้าเหวี่ยงไม่มีเสียงไม้กระทบพื้นเลย นะตรงลูกบิดอ่อนแอเนี่ยหนาจนแบบแพ็คออกมาจนหนาสุดๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะกระแทกไปเถอะไม่เข้าถึงมันหรอก กีตาร์ผมหย่อนสายไปแล้วนะครับคุณหนุ่ม คุณหนุ่มไปตั้งเอานะไม่ต้องตั้งสายเป็น E นะเดี๋ยว กีตาร์มันอยู่ไม่ไหวมัน30กว่าปีแล้ว แรงตึง12สายมันสู้ไม่ไหวนะครับ ด้านหลังหนาแล้วก็นี่ครับเราใช้ขวดน้ำโพลาริสอย่างเงี้ยขวดใหญ่ กำลังดีนะครับเนสเล่เพียวไลท์เนี่ย ผมดื่ม นะครับพอโยนลงปั้ง ช่วงนี้ผมจะแพ็คหนามากการกระแทก ตรงนี้ support จะเด้งขึ้นทันที เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ มา test กันดู ดูลงคอลงพื้นนะครับดูนะครับกล้าโยนเลยมันจะกระเด้งเลย นี่ครับกระเด้งทั้งตัวครับ นะโยนไป ไม่มีเสียงไม้กระทบพื้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตั้ง กล้องให้คุณดูนะ ผมจะโยนนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีเสียงไม้กีตาร์กระทบพื้นเลย เห็นไหมครับ แล้วเรามีลังแอร์ที่หนามากซึ่งผมตีไว้แล้วเตรียมพร้อมแล้วครับ นี่ครับ ดูแลให้ด้วยใจครับค่าลังเนี่ยประมาณ100 กว่าบาท180นะครับ การกระแทกนี่ก็ตีซะเอา เบ็ดเสร็จนี่ต้องมี ค่าลังกับการกระแทกนี่ก็ต้อง200กว่าแล้วล่ะเดี๋ยวค่าส่งอีกดีไม่ดีรวมกันหมดแล้วเนี่ย500ทะลุครับ ค่าส่งค่าแพ็คค่ากล่องค่าการกระแทกเนี่ยครับ เลย500ครับ ดูแลด้วยใจครับไม่ต้องกลัวแล้วครับอย่างนี้ นี่ครับ ซื้อของกับผม คุณไม่ต้องกังวลอะไรครับ คลิปสภาพคลิปการใช้งานไม่มีหมกเม็ดครับอะไรเสียถ้าเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนไม่ได้ผมแจ้งให้ทราบ ถ้าไม่กล้าซื้อกับผมไม่ต้องซื้อกับใครแล้วครับดูแลด้วยใจจริงๆครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับผมตอนนี้ก็ตีลังแอร์นะครับลังแอร์มันจะหนามากนะครับนี่ครับ ภายในลังยังมีโฟมอีกนะครับ กันอีกชั้นนึงอีกแล้วค่อยฝาปิดนะครับ นี่ครับ เตรียมเขียนเรียบร้อยนะครับ ต่อเป็นลังนะครับเอากระดาษมาประกบเอานะครับ ตรงคอตรงนี้รอง2ชั้นนะครับมีคอ1อันคอ2อัน แล้วกีตาร์ขยับไม่ได้ผมล้างไว้กับอันนี้เลย นะครับ ขยับไม่ได้แล้วครับ ล้างไว้อย่างนี้ครับ ล้างกล่องข้างนอกแล้วเดี๋ยวปิดอีกทีหนึ่งมันจะขยับไม่ได้แล้ว นั่นอย่างนี้ฮะ กีตาร์จะไม่ขยับเลยนะครับ เราล้าง ด้านนอกไว้ชั้นหนึ่งแล้วครับแล้วก็โฟมรองกระดาษรองนะครับ นี่ครับขวดน้ำ2ขวดจากการกระแทกคอให้เราครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ดูแลด้วยใจครับ นี่ แข็งครับลังแอร์นี่แข็งมาก แต่กล่องใหญ่มากนะค่าส่งคงแพงมากเลยครับ ทำให้ด้วยใจครับ ครับดึงจนเลือดไหลดึงแรงเกินไปเลือดออก นี่ครับลังแอร์มันหนาขนาดนี้ครับ air condition มันหนาครับ แล้วขนาดแพ็คข้างในหนามากนะครับลังแอร์หนามากยังไม่พอนะครับผมจะเช็คนี้ด้วย คุณต้องลองกดดู ถ้ากล่องมันยุบลงไปถึงกีตาร์ได้พังครับ มันต้องเอาของหนักวางทับอยู่แล้ว ใช่ไหมครับกล่องเรามันใหญ่มันเกะกะกินพื้นที่เขาก็จะวาง ของทับไป แล้วทีนี้พอรถมันกระแทกมันก็กระเด้งกระแทกป้างป้างตรงนี้แข็งหมดแต่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับยวบ เนี่ย ยังยวบอย่านึกว่าไม่ถึงนะครับถึงนะครับ อันตรายนะ ผมก็จะโปะ กระดาษเข้าไปอีกสกอตเทปใช้ทีม2ม้วนนะครับ นี่ครับพอมันหนาขนาดนี้เนี่ยลงไม่ถึงกีตาร์แล้ว ตรงนี้สำคัญนะครับถ้ามองข้าม ก็พังได้นะครับแล้ว ถ้าจะบอกว่าพังเดี๋ยวผมคืนเงินให้อย่างเดียวมันไม่พอนะครับ คนที่เขาซื้อไปเขาต้องเสียเวลาแพ็คแล้วมาส่งให้คุณอีก เสียเวลาเขาอีกนะครับแล้วมิตรภาพมันก็เสียด้วยแล้วเสียของด้วยนะครับมันมีหลายเรื่องที่ปนกันอยู่ในการ ความรับผิดชอบนะครับอย่าให้เสียดีที่สุดครับ นี่ครับดูแลด้วยใจครับ ต้องแบบนี้ครับ โยนได้เลย ขอบคุณมากครับ แข็งแรงสุดๆ เรียบร้อยแล้วครับปวดหลังมาก คุณดูความแข็งแรงของกล่องสิครับ แต่กล่องใหญ่ขนาดนี้ถ้าไปรษณีย์ไปส่งนะ500นะ EMS อะไม่ได้นะน่าจะต้องส่งไปลงทะเบียนเดี๋ยวลองดูก่อนลงทะเบียนดีไม่ดีไม่ได้ด้วยขนาดมันใหญ่เกิน ถ้าไปรษณีย์ไม่ได้ต้องไปส่งนิ่ม นิ่มก็จะประมาณถูกกว่าไปรษณีย์ นะครับ คืออะไรมันก็โยนหมดอะเราไว้ใจใครไม่ได้ก็ต้องไว้ใจตัวเองนะครับต้องแพ็คให้หนาๆนี่ครับ กดไม่ลงแล้วเดี๋ยวผมจะลองโยนให้คุณดูนะ ผมบังคับให้กล่องนี้กระเด้งขึ้นเลย โยนนะครับ เห็นไหมครับมันจะไม่ลงแต่มันจะกระเด้งเหมือนกีตาร์ตุ๊กตาล้มลุกเห็นไหมฮะ แข็งมากไม่มียุบอะครับเนี่ยเอาของหนักวางเนี่ยไม่ยุบอะ กดลงไปเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ต้องเพิ่มมาสกอตเทปอีกหน่อย ด้านข้างนี่แข็งไม่มียุบอะครับ ด้านล่างฮะ คุณดูเลยครับตรงนี้เป็น กระดาษที่เรารองไว้ครับหนาปึก มันโยนอยู่แล้วนะครับ ผมทำเต็มที่แล้วครับถ้ามันจะพังก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงแล้วครับ ถ้าแพ็คขนาดนี้แล้วก็ ไม่ต้องโทษคนแพ็คแล้วนะครับต้องโทษขนส่งแบบแย่สุดๆถึงจะพังได้นะครับดูแลด้วยใจครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ ดาวที่ฉันเคียงฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไรซามูไร ให้ใครจะฟังมันพูดผู้ร้ายให้นักทุกดาบเธอ